ครับก็อันดับแรกเอาหมดแล้ว เพลาก็ออกแล้วแต่ว่ามันจะถอดไม่ได้นะครับ ครับดึงออกมาไว้ต่อมาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับมันจะหมุนสลับกันเห็น นะครับก็ดูตัวนี้ครับ เห็นไหมครับมันคน ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเดสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่ได้เป็นคลิปทดลองนะก็ จะเอาสาระนิดนึงเนาะ ก็เป็นคลิปเป็นความรู้ใหม่ๆเอามาฝากกันในวันนี้นะครับ ครับก็ ไอ้รถกระบะ มันมีเสียงหอนเนาะ รถกระบะมีเสียงหอนมันมีอยู่หลายสาเหตุนะครับมีอยู่หลายสาเหตุที่ทำให้หอนเนาะ หนึ่งอันดับแรกหนึ่งก็คือ ที่ทำให้หอนส่วนใหญ่ ก็คือลูกปืนเลย นะครับ ลูกปืนนี่คือตัวทำให้รถหอนเลยแต่ว่าเราจะหาได้จากตรงไหนว่าเป็นลูกปืนตัวไหนนะครับ ก็ผมใช้วิธีนี้เลยในการหาเนาะ ว่าลูกปืนมันอยู่ตรงไหนผมก็ จะยกล้อขึ้นนะครับยกล้อขึ้น เห็นไหมครับผมยกล้อขึ้น ก็ยกสองข้างก็ได้ นะครับ หาอะไรค้ำไว้ยกขึ้นค้ำไว้ให้มันลอยทั้งสองล้อเลยนะครับ แต่ตัวนี้ผมเอายกแค่ล้อเดียวเนาะ แล้วก็อีกล้อหนึ่งผมเอากระสอบหิน กระสอบทราย หนุนไว้นะครับไม่ให้มันไหลเดินหน้าถอยหลังแต่ผมยกแค่ข้างเดียวนะครับ ตัวนี้คือวิธี เช็คนะครับว่า ไอ้มันหอนตรงไหนตัวนี้คือสูตรผมนะครับ ก็จะไปทำตามหรือไม่ทำตามก็ไม่เป็นไรนะครับก็แล้วแต่ตามถนัดเลยแต่ตัวนี้คือสูตรผม ผมจะทำแบบนี้นะครับยกล้อขึ้นแล้วก็ ติดเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังดูนะครับว่าอาการหอนมันเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมติดเครื่องก่อน เดี๋ยวผมใส่เกียร์ เอาเกียร์5เลย เดี๋ยวล้อจะหมุนไหม เดี๋ยวคอยดูนะครับ มาแล้ว โอเคครับ แล้วเราก็ฟังดูว่ามันดังอยู่ ข้างใต้ข้างหน้าหรือว่าดังเสียงหอนเนี่ยมันดังอยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวลองเร่งดู จะฟังดูไหมนะครับ โอเคเลยชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อน เดี๋ยวกดเกียร์ว่างก่อนนะครับ รู้แล้วนะครับว่ามันดังอยู่ตรงไหน นี่ครับ ชัดเจนเลย รู้แล้วครับว่ามันดังอยู่ตรงไหน เดี๋ยวก่อนนะครับ โอ้กล้องก็จะสั่นหน่อยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับก็ จับสังเกตเสียงได้แล้วนะครับก็ปรากฏว่ามันดังอยู่ข้างในนี้ นะครับ ข้างในนี้แต่ว่า ไอ้มันข้างในมันก็มีลูกปืนอยู่3ตัวมั้งนะครับ ไอ้ข้างในนี้3ตัวนะครับแล้วก็ข้างๆนี่ข้างละตัว นี่ครับ ข้างๆก็ทำให้ดังได้นะครับถ้ามันแตกนะแต่ว่าตัวนี้เสียงมันดังอยู่ในนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็น ไอ้ลูกปืน เพลาเดือยหมูหรือเปล่า นะครับน่าจะเป็นที่ตรงนี้แหละ คิดว่านะ นี่ครับลูกปืนที่มันอยู่ตรงนี้เขาเรียกลูกปืนอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่มันอยู่ไอ้ตรงนี้นี่ ที่มันต่อกับไอ้หน้าแปลนเพลาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมแค่คิดว่านะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดี๋ยวผมจะรื้อออกว่ามันจะจริงไหมนะครับ ก็ไอเสียงหอนนี่มันมีอยู่หลายแบบนะครับ ก็ข้างหน้า บางทีก็หอนข้างหน้าก็มีนะครับถ้าหอนข้างหน้านี่ก็น่าจะเป็น ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าข้างหลังนี่ผมคิดว่า มีตรงนี้แล้วก็ ไอ้ลูกปืนเพลาข้างนี่ครับ สองฝั่งนี่ถ้ามันแตกก็ทำให้หอนเหมือนกัน แล้วก็ ไอ้จานไอ้อะไรล่ะ เฟืองบายสีนะครับถ้ามันห่างเกินหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้หอนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมคิดว่าลูกปืนตัวนี้นะครับเพราะเสียงมันดังออกจากตรงนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ผมไม่ได้เป็นช่างนะครับแค่ผมลองผิดลองถูกนะครับช่าง YouTube แล้วกันนะครับ <laughs> เป็นช่าง YouTube แล้วกัน เดี๋ยวลองรื้อออกก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็อันดับแรกเอาน้ำมันออกก่อนนะครับก็เป็น ประแจเบอร์24นะครับเป็นบล็อกเบอร์24แล้วก็ ประแจที่ขันเพลาตัวนี้นี่ขันน็อตตัวนี้เนี่ยเบอร์14นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์14แล้วก็ ไอ้น็อตตรงนี้เป็นเบอร์12นะครับนี่เป็นเบอร์12ล้อมรอบเลยนะครับ เดี๋ยวเอาน้ำมันออกก่อนนะครับ ก็ในระหว่างที่รอ น้ำมันหยดหมดนะครับเราก็มาถอดตัวนี้เลยนะครับถอดรอเลยน็อตพวกนี้ถอดนะครับในระหว่างที่รอน้ำมันหยดเนาะ เดี๋ยวผมจะถอดก่อน นะครับก็ น็อตพวกนี้ขันออกหมดแล้ว เพลาก็ออกแล้วแต่ว่ามันจะถอดไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่เอา เพลาข้างออกนะครับ นี่ครับเราต้องเอาเพลาข้างออกทั้งสองฝั่งนะครับมันถึงจะถอด ออกมาได้เนาะ นี่ครับก็ ผมไอ้ลูกปืนตัวนี้ผมเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เคยรื้อเปลี่ยนไปแล้วสองฝั่ง นะครับมันไม่แตกหรอกแต่ว่า ซ่อมผิดจุดนะครับไอ้หอนมันหอนอยู่ตรงนี้แต่ผมคิดว่ามันเป็นข้างๆ ก็เลยไปเปลี่ยนข้างๆนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนตรงนี้ดูว่ามันจะ ไอ้หยุดไหมเสียงหอบนะครับ ครับก็ถอดเพลาข้างก็น็อต4ตัวนี่น็อต4ตัวนี่เห็นไหมครับ น็อต4ตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับขันออกแล้วก็อย่าลืมสายเบรกนะ นี่สายเบรกเป็นเบอร์10นะครับขันออกด้วยนะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลย ดึงออกมาไว้ประมาณนี้นะครับ ดึงออกมาไว้ ครับก็ ไม่ได้ปลดสายนี่ถ้าจะให้ดีก็ขันน็อตตัวนี้ ดึงออกมาอีกก็ได้นะครับ ดึงออกมาอีกสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวก็อีกข้างก็ทำแบบเดียวกัน โอเคครับก็ถอดหมดแล้วทั้งสองฝั่ง ก็อย่าลืมเอาถุงห่อ สายเบรกไว้ด้วยนะครับสองฝั่งเพราะว่าน้ำมันเบรกมันจะหยดออกตลอดเวลาเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเอาเพลาออกกันเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ซีลรั่วด้วยเดี๋ยวจะเปลี่ยนซีลด้วยนะครับแล้วก็รอเป็นคลิปต่อไปแล้วกันเนาะ นะครับเดี๋ยวผมถอดเอาเฟืองท้ายดึงออกมาก่อนนะครับ โอเคครับก็ ถอดออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็ลูกปืนเห็นลูกปืนข้างในนะไหมครับ ลูกปืนที่อยู่ข้างในนะครับนี่อยู่ข้างในนี่ ก็เห็นเขาว่ามันแตกแต่ว่าลูกปืนมันไม่หลุดออกนะ ไอ้มันจะเป็นแบบเหมือนมันไหม้นะครับนั่นแหละครับเขาเรียกว่ามันแตกนะครับ แต่ว่าเรามองดูนี่เหมือนมันไม่แตกนะครับ ก็ผมก็ยังแปลกอยู่นะครับมันไม่แตกนะครับแต่ว่ามันจะเป็นรอยไหม้สาเหตุที่ทำให้มันหอนนี่ครับ ก็เดี๋ยวลองถอดออกมาดูว่ามันจะเป็นรอยไหม้จริงไหมนะครับ โอเคครับก็ ถอดออกมาแล้ว มองเห็นเหมือนลูกปืนมันขึ้นสีแดงๆเนาะ นะครับข้างในนี่ เดี๋ยวผมจะพลิกให้ดู ครับนั่นนะ เหมือนมันเป็นสีแดงๆ เอา ใจหมด <laughs> ครับตัวนี้ก็เป็น ไอ เฟืองท้ายนะครับ นี่ครับมันจะหมุนสลับกันเห็นไหมครับนะหมุนสลับกัน ก็ เดี๋ยวลองเอาลูกปืนข้างในออกมาดูก่อนเนาะว่ามัน เป็นเพราะลูกปืนตัวนั้นจริงหรือเปล่านะครับมันก็มองแบบนี้มันก็ไม่ชัดเนาะต้องรื้อออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะออกมาก่อน นะครับก็รื้อออกแล้วเรียบร้อย ก็ปรากฏว่าใช่อย่างที่คิดจริงๆนะครับ ก็มันจะดังอยู่ตรงนี้เนาะไอ้ต้นคลิปผมบอกว่ามันจะดังอยู่ประมาณตรงนี้เลย นะครับ ก็ยกล้อขึ้นแล้วก็ ฟังเสียงมันดังอยู่ตรงนี้เลย นะครับก็ปรากฏว่านี่ครับเจอตัวแล้ว ผ่าเซตจักหน่อยนะ เห็นแล้วครับเห็นแล้ว นี่เลยครับ เห็นไหมครับเอา กล่องโบโฟกัส นี่ครับ เห็นไอ้เม็ดลูกปืนไหมครับ เห็นไหมครับนะ นี่ครับ นี่เลยตัวเล็กๆไอเป็นสาเหตุที่ทำให้หอนเนาะ หอนดังเลยนะครับไอ ในห้องขับนี่ ได้ยินเข้าไปข้างในเลยนะครับ ปืนตัวเล็กนิดเดียวนะครับทำหอน อย่างดังเลยนะครับเจอแล้วนี่ เห็นไหมครับมันเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยเนาะนี่เป็นมันเป็นถลอกเดี๋ยวจะให้ดู นี่เห็นไหมครับนั่น เห็นไหมครับนะ นี่ครับก็จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับแล้วก็ ซีล นี่ครับนี่ตัวนี้ ซีลตัวนี้ครับ นี่ไอตัวที่มันปิดข้างบนนี้เนาะไอน้ำมันมันซึมออกนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้กับ ลูกปืนตัวนี้นะครับเดี๋ยวก็รอดูว่ามันจะหายไหมนะครับ แต่ว่าตัวนี้ตัวใหญ่น่าจะไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ามัน ไม่เป็นไรเลยนะครับ มันเรียบดีปกติเป็นไรเลย หรือว่าเปลี่ยนเลยป่ะเชียง <laughs> มันบ่เป็นอย่างไงเนาะ มันไม่เป็นไรนะครับนี่ตัวนี้ สงสัยจะได้เปลี่ยนแค่ตัวนี้แหละครับนี่เพราะตัวนี้มันชัดเลยเห็นไหมครับนะ ครับเห็นไหมครับมันคนละอย่างกันเห็นตัวนี้ไหมครับ แล้วก็มาดูตัวนี้ครับ เห็นไหมครับมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ ตัวนี้คือปกติ นี่ครับตัวนี้คือปกติ นี่ครับก็เอามือไปถูดูลื่นนะครับปกติ แต่ตัวนี้มัน อันนี้ครับมันเป็นขรุขระ นี่มันเป็นขรุขระ เล็บเรามันเกาะเลยครับนี่ ครับ รู้สึกได้เลย ก็น่าจะเป็นที่ตัวนี้แหละครับ
ตัวเดียว
ตัวจากบาทบุญ <laughs> เดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวผมจะลองไปซื้อดูว่าตัวกี่บาทแล้วลองมาเปลี่ยนดูรอดูตอนท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ไอ้ ปั่นดูว่ามันจะหายไหมนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปที่ ประกอบเสร็จเลยเนาะ นะครับก็ ประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้ว นะครับหลังจากที่ ก่อนหน้านั้นอยู่ที่นาเนาะ อยู่ที่นาแล้วก็ลองเปลี่ยนลูกปืนตัวนั้นครับ ลูกปืนตัวนั้น2ตัวนะครับตัวข้างหน้าตัวเล็กตัวหนึ่งแล้วก็ข้างในตัวใหญ่มันจะอยู่ใกล้ใกล้ๆกันเลยนะครับ ก็ตัวที่มันแตกมันอยู่ข้างหน้าแต่ว่าไหนๆมันก็ได้รื้อแล้วก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ คือมันรื้อออกยากนะครับถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนตัวเดียว เกิดตัวใหญ่มันแตกมันก็จะลำบากรื้อออกอีกนะครับก็เลยเปลี่ยนทีเดียวสองตัวเลยตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับ ก็ตัวเล็กนั่นประมาณ400นะครับ400นิดๆเนี่ยแหละ แล้วก็ตัวใหญ่800นะครับ ราคานะครับราคา ก็เปลี่ยนเข้าไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ซีลนะครับซีลตรงคอเพลานะครับนั่น ก็ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ซีล เดี๋ยวจะให้ดูครับ ซีลตัวนี้ ซีลล้อตัวนี้นะครับซีลล้อ ก็น้ำมันมันซึมออกข้างนอกเนาะ ก็เปลี่ยนไปตัวหนึ่งนะครับตัวละ100นะครับตัวละ100 บาทนะครับ ซีลตัวละ100 บาท ก็ ผมลองวิ่งดูแล้วหายเงียบเลยเหมือนรถใหม่เลยนะครับเงียบสนิทเหมือนรถ แบบออกมาใหม่เลย ก็เดี๋ยวจะปั่นให้ดูอยู่ว่าเสียงมันจะต่างจากที่แรกๆที่ผมปั่นให้ดูเนาะ เดี๋ยวจะปั่นให้ดูเดี๋ยวตอนนี้ก็ ตั้งเบรกนะครับนี่ก็ซื้อน้ำมันเบรกมาใส่ เพราะว่าน้ำมันเบรกมันหยดทิ้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวเติมน้ำมันเบรกก่อนแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายใหม่เนาะ ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าเสียงมันจะเป็นยังไง นะครับก็ ประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสียงหอนจะหายไปไหมหลังจากเปลี่ยนลูกปืนทั้งหมดแล้วก็ซีลเนาะ นะครับ ผมลืมถ่ายอีกอย่างหนึ่งคือวิธีตั้ง เฟืองเดือยหมูกับเฟืองบายสีเนาะ พอดีผมรีบนะครับไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยเดี๋ยวเรามา ลองดู ว่าเสียงหอนจะหายไปไหม ติดเครื่องก่อนครับ เอาเกียร์5เลย เงียบสนิทเลย เงียบสนิทเลยครับ นี่ครับ ก็ เงียบสนิทเลย เหมือนรถ ซื้อมาใหม่เลยนะครับ ก็ถ้าจะยกขึ้นทำแบบผมนี่ก็แนะนำให้ยกทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็เอาไม้ใส่รองให้ดีนะครับ อย่ามายกแบบผมนะครับ มันอันตรายนะครับ เห็นไหมครับ เงียบเลย ก็ลองย้อนกลับไปดูช่วงแรกๆคลิปเนาะมันจะหอนดังเลย แต่ตอนนี้มันเงียบสนิทเลยเห็นไหมครับนี่ติดเครื่องไว้อย่างนี้ปกติมันจะหอนเลยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีเสียงหอนแล้วเงียบสนิทนะครับ โอเคครับ